สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อาร์ตอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับที่เมืองทองธานีครับซึ่งวันนี้พิเศษมากๆครับเพราะว่าผมอยู่กับสาวสวยหนึ่งคนนะนี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
นี่คือสาวสวยจาก Rester ครับชื่ออะไรนะครับ
น้องจอยเองค่ะ
น้องจอยบอกกับพี่อาร์ตว่าวันนี้จะพาพี่อาร์ตไปพบกับประสบการณ์ที่จะรู้สึกสบายมากที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจอยจะพาพี่อาร์ตไปสัมผัสความสบายสไตล์ Rester ตามจอยกับพี่อาร์ตเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เข้าไปเลยครับ
พี่อาร์ตค่ะตอนนี้เราถึงบูธ Rester แล้วนะคะ
โอ้
บูธสวยไหม
สวยมากเลย สวยมากสวยมาก
นี่นะคะ
น้องจอยคือสวยมากแล้วก็ดูจากตรงนี้คือน่าจะมีครบทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
มีครบทุกรุ่นค่ะ ตั้งแต่รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็รุ่นตัวท็อปด้วย
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
เห็นว่าพนักงานของ Rester ในงาน Motor Expo เนี่ยทุกคนได้รับวัคซีนครบเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ก่อนเข้างานเราจะมีการตรวจ ATK ทุกคนด้วย ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะ ว่ามาสัมผัสความสบายสไตล์ Rester เนี่ยคุณจะรู้สึกปลอดภัยอย่างแน่นอน
แหมเพราะฉะนั้นสบายใจแน่นอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้น้องจอย
ทำไมคะ
พี่รู้สึกเมื่อยตัวมากๆเลย
นี่เดี๋ยวจอยจะพาพี่อาร์ตไปสัมผัสความสบายสไตล์
ยังไงดี
Rester เดี๋ยวตามจอยมาเลยค่ะ
อ่ะไปเลยครับ
ไปเลย
รุ่นแรกที่พี่อาร์ตจะได้ลองนี่คือรุ่นไหนครับ
นี่เลยค่ะเก้าอี้นวด Rester รุ่น
นี่หรอ
CEO ค่ะพี่อาร์ต
โอ้
นี่ดูจากดีไซน์ด้านนอกนี่บอกเลยว่าเรียบหรูมากๆใช่ค่ะ
เฮ้ยดูดีมากจริง
เป็นรุ่นตัวท็อปของ
โอ้
Rester ด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับเก้าอี้นวด Luxury ในประเทศไทยตอนนี้ด้วย อยากสัมผัสหรือยัง
อยากสัมผัสความสบายแล้วครับน้องจอย
พร้อมแล้วใช่ไหมคะงั้นเรามานวดกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดปุ่มปุ๊บ
อ่า
นี่นะคะ
อันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
นี่ระบบ สแกนสรีระค่ะ
อ๋อ
นี่แล้วเดี๋ยวเก้าอี้นวดของเราเนี่ยลูกกลิ้งจะเริ่มตั้งแต่นวดศีรษะนี่นะคะ แล้วก็ไปจนถึงเท้าเลยค่ะ
ก็คือไล่จากคอหลัง
ใช่แล้วค่ะ
สะโพกแล้วไปถึงเท้าเลย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวนวดมือได้ด้วยนะพี่อาร์ตลองเอามือใส่ลงไปเลยค่ะ
นี่ ปึ๊บ
นี่แล้วก็จะมีระบบถุงลมนวดบริเวณมือให้ด้วย นี่แล้วก็เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ค่ะ ลูกกลิ้งเนี่ยกำลังนวดอยู่บนศีรษะนี่นะคะ
ครับ
แล้วก็มาที่หลัง
นี่ไล่ลงมาเรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไปที่ขา ตัวนี้เป็นลูกกลิ้งระบบ 4D เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่นะตอนนี้นะตั้งแต่คอนะไล่มาที่หลังตอนนี้ไปที่เท้าพี่ละ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ นวดได้ตั้งแต่เหมือนที่จอยบอกนะคะไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วตอนนี้ถุงลมเริ่มทำงานแล้วพี่อาร์ตขาสังเกตง่ายๆ หน้าจอของเราค่ะ จะแสดงผลได้เลยว่ามีลูกกลิ้งอยู่ตรงไหน มีความร้อนทั่วแผ่นหลัง แล้วก็มีถุงลมค่ะกำลังหนีบนวดนั่นเอง ท่านไหนอยากได้โปรโมชั่นดีๆ มาเจอกันได้ที่บูธเก้าอี้นวด Rester ค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ยพี่อาร์ตสบายไหมคะ
ดีมากน้องจอยชอบมาก
นี่แค่รุ่นแรกเองนะ
นี่แค่รุ่นแรกเองเนาะ
ใช่ เดี๋ยวจะพาพี่อาร์ตไปสัมผัสความสบายสไตล์ Rester เก้าอี้นวดรุ่นถัดไปดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะจอยพาพี่อาร์ตมาสัมผัสความสบายสไตล์ Rester กับเก้าอี้นวด Rester อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือรุ่น President นั่นเอง
รุ่นนี้คือ President
นี่ดูดีไซน์ด้านนอกก่อนพี่อาร์ตก่อนจะไปสัมผัสความสบายด้านในหรูหรามากๆถูกต้องค่ะ
อ๋อ สวยงามมากเลยอะ โอ้นี่คือ รู้สึกแบบ luxury มากเลยนะ คือสมมติถ้าพี่ซื้อไปนะเราไปตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์เลยนะ
ใช่ค่ะถึงเราไม่นวดอ่ะเราก็วางเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชิ้นได้เลยนะพี่
จริง ดูดีมากดูดีมากน้องจอยครับตอนนี้ร่างกายพี่อาร์ตพร้อมแล้วฮะอยากจะนวดแล้วครับทำยังไงดี
งั้น โอเคเลยค่ะพี่อาร์ตนอนลงไปเลยค่ะเดี๋ยวจอยจะพาพี่อาร์ตไปสัมผัสความสบายสไตล์
อ่ะ นี่นะ
Rester
แล้วมือยังไงฮะ
มือใส่แล้วนะใช่ค่ะเพราะว่าจะนวดมือด้วยแค่กดปุ่มตัวนี้นะคะก็สามารถเปิดเครื่องได้แล้วนี่นะกดไปปุ๊บก็คือสามารถสั่งการง่ายๆ
สอดเข้าไปในนี้เนาะ โอเค อืม อ๋อครับ อุ้ยนี่เขาเริ่มแล้วนะเนี่ย
จะเป็นปุ่มทางลัดก็ได้นะหรือว่าจะเป็นรีโมทคอนโทรลก็ได้
อ๋อ อ๋อได้สองอย่างเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวจะเปิดท่านั่งที่สบายที่สุดให้พี่อาร์ตก็คือท่า
อืม
Zero G หรือ Zero Gravity นั่นเองค่ะนี่เปิดปุ๊บเห็นไหมเขาจะเริ่มยกขึ้นมาแล้วหัวเข่าจะอยู่เหนือระดับหัวใจตัวนี้
อืม อันนี้มันดียังไงฮะท่านี้
จะทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีแล้วก็ช่วยลดแรงกดทับด้วยตัวนี้เราบอกเลยว่าเป็นท่านั่งที่สบายที่สุดเราวิจัยมาเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวเขาจะเริ่มเลยตั้งแต่คอ
อ๋อ เออ อืม
หลังไปจนถึงขาพี่อาร์ตนั่นเอง
โอ้โฮ
แล้วเดี๋ยวจะเปิดอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้จะนวดได้ทั้งตัวเลยค่ะเป็นโปรแกรม Full Body กด
ครับผม จัดมาเลยน้องจอยโอ้โฮตอนนี้พี่เมื่อยแบบคือไม่ใช่แค่คอ
ปุ๊บ นี่ สแกนแล้วก็จะเริ่มแล้วนะ
เมื่อยทั้งตัว
นี่นะคะตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่นวดได้ทั้งตัวเหมือนกัน
ครับ อุ๊ยนี่เครื่องเขาพอเขาเริ่มทำงานแล้วนี่เขาไล่มาตั้งแต่คอพี่แล้ว
ใช่
แล้วก็มาที่บ่า
นี่เขาก็เริ่มไล่ลงมาเรื่อยๆตรงบ่ามีถุงลมด้วยนะนี่จะช่วยบีบคลึง
ไหล่ อุ๊ยตอนนี้มาที่ไหล่แล้วน้องจอย อ๋อ ครับ
เหมือนเรามีหมอนวดจริงๆมานวดให้
คือจะบอกว่ามันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ไหม
มันเหมือนกับแบบเป็นมือของหมอนวดอะมาบีบมานวดมาคลึง
ใช่ มีทั้งนวดเคาะนวดคลึงนวดสลับเคาะสลับคลึงโอ้โหมีให้เลือกมากกว่า20โปรแกรมเลย
แล้วสบายมาก ครับนี่ตอนนี้ไปที่ฝ่าเท้าแล้วครับ
เริ่มไปที่ฝ่าเท้าเพราะว่าตอนนี้ค่ะนวดได้ตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงเท้าเลย
มาที่ฝ่าเท้าแล้ว โอ้โฮน้องจอยพี่อาร์ตจะบอกว่าอย่างงี้นะ คุณพ่อของพี่ก็ชอบคุณแม่ก็ชอบ
โอ้โห
นะครับคือพี่ว่ามันตอบโจทย์แล้วก็เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นเองนะเป็นรุ่นที่2ที่จอยและพี่อาร์ตลองสัมผัสนั่นเองค่ะนี่
อืม
เดี๋ยวเราจะพาพี่อาร์ตไปสัมผัสความสบายสไตล์ Rester กับเก้าอี้นวด Rester รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นดีกว่า
มีอีกหนึ่งรุ่นเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะอยากพี่อาร์ตได้สัมผัสนั่นเองมาตามจอยมาเลย
อาได้เลยครับอยู่ตรงไหนครับ
ไปเลยนี่อยู่ข้างๆตรงนี้เองค่ะ
อ๋อ รุ่นนี้เหรอครับ
ใช่แล้วรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นโนวานั่นเองค่ะ
อ๋อโอ้โฮ
ตัวนี้ตอบโจทย์วัยรุ่นด้วยนะพี่อาร์ต
สวยนะเอาจริงๆคือ่ดีไซน์สวยแล้วก็ดูมีความทันสมัยด้วย
ใช ใช่ตัวนี้เน้นความเป็น modern พี่อาร์ต
อ๋อ
นี่เห็นไหมคะว่าดีไซน์ของเขาจะตอบโจทย์หนุ่มๆสาวๆออฟฟิศนี่นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะได้เก้าอี้นวดที่ดูแบบ
อา
modern modern แบบนี้
อืมเอาจริงๆวัยรุ่นก็ได้นะ
ใช่แล้วค่ะ
วัยรุ่นเขาก็เมื่อยเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
บางทีออกกำลังกายอย่างงี้
ถูกต้องมาเรามาลองนั่งกันเลยดีกว่ามา
เออ อาได้เลยอีกอย่างที่พี่รู้สึกว่าสะดุดตาคือเรื่องของไซซ์เขาด้วยเนี่ยคือไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะขนาดกระทัดรัดและที่สำคัญใครที่บอกว่ามีบ้านที่ค่อนข้างจำกัดเนื้อที่หรือหนุ่มๆสาวๆคนไหนที่อยู่คอนโดบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ อา ครับผม
Zero Wall ของเราเนี่ยวางห่างจากผนังเพียงแค่12เซนติเมตรก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้แล้วพี่อาร์ต
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบมีพื้นที่จำกัดเนาะอันเนี้ยวางได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
มันไม่ได้เปลืองเนื้อที่เลย
ใช่ค่ะ
อืม
นี่นะคะแล้วก็มีทั้งหมดเนี่ย13โปรแกรมเลยทีเดียวนะ
ว้าว 13เลยเหรอ
และ ยังมีลูกกลิ้งใต้ฝ่าเท้าด้วยนี่เนี่ยเรียกว่านวดได้ตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงเท้าเลยค่ะพี่อาร์ตค่ะ
อืม ตอนนี้เขากำลังนวดฝ่าเท้าพี่อาร์ตนะ
ใช่ค่ะ
กำลังนวดฝ่าเท้าอยู่
ลูกกลิ้งใต้ฝ่าเท้าตัวนี้ทำงานได้ดีเดินมากๆเหมือนหนูอะใส่ส้นสูงอย่างเงี้ยลูกกลิ้งจะช่วยนวดให้เรารู้สึกผ่อนคลายนี่แล้วก็จะมีถุงลมนี่นะคะ
อา เออ ครับ นี่
แล้วก็จะมีลูกกลิ้งนี่เริ่มแล้วและความพิเศษพี่อาร์ตบอกเลยปกติรุ่นอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นแบบว่ารีโมทอยู่ข้างๆแต่ตัวนี้ค่ะสั่งการรีโมทตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวรีโมทหายแล้วแหละ
อานี่พี่อาร์ตขออนุญาต อืม ก็สะดวกนะนี่คือกดตรงนี้ได้เลยมัน
สะดวกมาก บอกเลยว่ารุ่นนี้
ออกแบบมาคือพอดีมากเลยอะ
เน้นความสะดวกสบาย
อืม
แล้วก็เน้นประหยัดเนื้อที่
ครับผม
12 เซนก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้แล้ว
โอ้โฮดีมาก
ถ้ามีมือถือนะเชื่อมปุ๊บเนี่ยฟังเพลงดูหนังเพลิดเพลินเลย
นี่ไงเราจะดูหนังไปด้วยเล่นเกมไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ได้หมดเลยครับ
คอบ่าหลังเนี่ย
ครบเลยอะ
เรียกว่าสามารถเน้นได้ด้วยนะ
โอ้โฮคุณผู้ชมจะบอกว่าตัวนี้ก็คือเล็กพริกขี้หนูนะ
ใช่
คือถึงแม้ว่าจะเป็นไซซ์ที่เล็กกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ย
ถูกต้อง
แต่การทำงานหรือฟังก์ชันต่างๆเขาก็ครบเหมือนกัน
ไม่แพ้รุ่นพี่ค่ะบอกได้เลยนะคะเพราะว่ามีทั้งท่านั่ง
เออ
Zero Gravity
อืม
ลูกกลิ้งนวดใต้ฝ่าเท้า
ครับ
มีถุงลมและที่สำคัญค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ครับ อันนี้แหละหลายคนบอกอยากรู้เลยว่าจะมีโพรโมชันอะไรบ้าง
ใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องมาเจอกันได้ที่บูธ Rester นะคะ
แล้วถ้าบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมาที่งานล่ะครับน้องจอย
ก็สามารถทักได้ที่ Facebook Fanpage ของ Rester ค่ะคุณจะได้กับโปรโมชั่นเดียวกันกับงาน Motor Expo นี้เลยค่ะ
โอ้โฮยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ
เป็นไงบ้างคะพี่อาร์ตหลังจากไปสัมผัสความสบายสไตล์ Rester มา
โอ้โฮน้องจอยวันนี้คือ happy แล้วก็สบายมากๆนี่คือหายปวดหายเมื่อยหมดแล้วนะ
โอ้โห
คือวันนี้ได้ลองทั้ง3รุ่นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคือ
ค่ะ
เขาออกแบบมาดีมากไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ CEO อันนี้ก็คือแบบหรูหราดูดี Luxury มากเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกเยอะมากนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นที่2เนี่ยที่เป็นรุ่นของ President
ใช่แล้ว
อันนี้ก็ดีเหมือนกันดีไซน์สวยด้วยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันตอบโจทย์เช่นเดียวกัน นะฮะเรียกว่าเหมาะกับทุกคนในครอบครัวแล้วสุดท้ายเนี่ยรุ่น Nova เมื่อสักครู่นี้ที่พี่อาร์ตได้ลองกันไปนะครับก็คือ
ค่ะ
รู้สึกว่า1เลยเนี่ยชอบในเรื่องของขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป
ใช่แล้ว
เนาะเพราะฉะนั้นเผื่อใครบางคนที่แบบมีพื้นที่จำกัดนะฮะในที่พักหรือว่าเป็นอยู่ตามคอนโดสามารถเอาไปตั้งไปวางได้
โอ้โห
เนาะแล้วมันคือเหมาะสำหรับแบบวัยรุ่นด้วยนะวัยรุ่นก็ได้วัยทำงานก็ได้แล้วฟังก์ชันของเขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นตัวเล็กแต่คือฟังก์ชันก็มาครบเช่นเดียวกัน
โอ้โห
คือวันนี้แบบบอกเลยครับมันรู้สึกดีมากแล้วก็ happy ประทับใจมากๆน้องจอย
เห็นไหมคะ
ขอบคุณมากๆเลยน้องจอยชวนมาวันนี้
นี่นะคะใครที่อยากจะมาสัมผัสความสบายสไตล์ Rester แบบพี่อาร์ตแบบนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะมาเยี่ยมชมงาน
อืม
Motor Expo ที่บูธของ Rester ค่ะ แล้วเรายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆภายในงาน Motor Expo นี้นะคะใครที่มีบัตร KTC ค่ะวันนี้เรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 12% เลยค่ะและก็ยังมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมของน็อกๆนะคะที่ลดเพิ่มเติมสูงสุด
ว้าว
18%
สุดยอด
เท่านั้นยังไม่พอนะคะยินดีรับบัตรเครดิตชั้นนำทุกธนาคารเพื่อผ่อน 0% นาน 10 เดือนด้วยค่ะ
โอ้โฮไม่ควรพลาดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่อยากจะมาทดสอบนะครับหรือว่ามาลองนั่งแล้วก็รู้สึกความสบายแบบนี้เหมือนกับผมนะครับก็สามารถมาได้ที่งาน Motor Expo ของเรานะครับ
ค่ะ
บูธ Rester นั้นจะอยู่ที่เสา I46
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเดินเข้ามาที่ประตู Challenger 3 ได้เลย
ใช่แล้ว
ก็จะพบได้เลยนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าอยากเข้ามาใน รูปแบบของ VIP แบบนี้ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาใน Facebook Fanpage ของ Rester ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ออกไปรับนะคะ เรียกว่าคุณเข้างานแบบ VIP สุดๆไปเลย
สุดยอดมาก พรีเมียมมาก ๆ จริง ๆ วันนี้นะฮะแม่วันนี้ต้องบอกว่ารู้สึกสบายแล้วก็happy มาก ๆ เลย คือชอบทั้ง 3 รุ่นเลยฮะ
ค่ะ
ต้องบอกวันนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากมาก เพราะฉะนั้นอย่างนี้น้องจอย
ค่ะ
พี่อาร์ตเลือกหมดเลย
โอ้โห
ทั้ง 3 รุ่นเดี๋ยวจองหมดเลย
เดี๋ยวเราพาพี่อาร์ตไปเขียนใบจองด้านในดีกว่าค่ะ
นะฮะ CEO นะฮะ President แล้วก็ Nova ด้วย
งั้นเราไปดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอาหมดเลยฮะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญ
งั้นเดี๋ยวไปจองด้านในใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปจองก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จองตรงไหนจองตรงไหนฮะ
ด้านหลังเลย
เดี๋ยวพี่รูดบัตรนะเพราะโปรดีมาก 0% ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ มี KTC อ่ะ 0%ด้วยนะ ลดเพิ่มเติมด้วย
กี่เดือนนะ
0% 10 เดือน
โอ้โห10 เดือนเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานั่งด้านนี้เลย
ซื้อสดได้ไหม
ซื้อสดก็ได้ลดเพิ่มเติมอีกนะ ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวซื้อเลย